นิยายวาย เมื่อบุหรี่ตกหลุมรักไม้ขีดไฟตอนที่สี่สิบแปดนายออกมาหน่อยได้ไหม ตอนที่สี่สิบเก้าหึงหรอ ชุยหังส่งข้อความกลับไปหนึ่งข้อความ พลางออกดูสายฝนโปรยปรายอยู่ด้านนอก ภายในใจของเขารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างขาดหายไปแล้ว มันโล่งๆว่างเปล่า ความรู้สึกแบบไร้ที่พึ่งพิงนี้มันช่างน่าปวดใจมากเสียจริงๆ การเลิกราจำเป็นต้องมีความกล้าหาญ ในที่สุดเขาก็เข้าใจแล้ว แต่ว่าเขาจะไม่มีทางหันกลับไปเด็ดขาด หลิวเฮ่อโทรกลับมาทันที แต่ชุยหังไม่ได้กดรับสายโทรศัพท์ แถมยังตัดสายทิ้งเลยด้วย จากนั้นจัดการตั้งค่ารายชื่อของเขาให้เข้าไปอยู่ในรายชื่อบัญชีดำ คนแบบนี้ให้เขาอยู่ห่างจากตนมากหน่อยจะดีกว่า ในเมื่อนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ตนกับเขาก็ไม่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันอีกแล้ว ควรจะพูดว่าตั้งแต่เริ่มต้นความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาก็ไม่ได้อยู่บนเส้นทางเดียวกันอยู่แล้ว ข้างในใจยุ่งเหยิงสับสนไปหมดถ้าขึ้นไปทั้งอย่างนี้คนในห้องพักต้องดูจากสีหน้าของเขาออกแน่ๆ เขาครุ่นคิดจากนั้นชุยหังก็กดโทรศัพท์โทรหาชยาอี้ชิว อากาศแบบนี้พวกเขาก็คงไม่ได้ฝึกเหมือนกัน เสี่ยวชุยเพื่อนรัก ทำไมนายถึงโทรมาหาฉันก่อนได้เนี่ย คิดถึงฉันแล้วใช่ไหม ชยาอี้ชิวพูดล้อเล่นทันทีที่กดรับ เมื่อชุยหังได้ยินเสียงเขาน้ำตาก็เกือบจะไหลออกมาแล้ว ฉันคิดถึงนายก็บ้าแล้วนายทำอะไรอยู่ ฉันไม่ได้ทำไรนอนเล่นอยู่ในห้องข้างนอกฝนตกก็เลยไม่ได้ฝึกน่าเบื่อจะตายอยู่แล้ว ออกมาสิมาหาฉันที่ด้านล่างตึกหอพักพวกฉันหน่อย ชุยหังพูดชยาอี้ชิวพูดขึ้น ตอนนี้หรออากาศแบบนี้นายอยากจะทำอะไร ไม่มีอะไรก็แค่อยู่ในห้องมันน่าเบื่อก็เลยอยากจะออกไปเดินเล่นสักหน่อย ชุยหังพูดชยาอี้ชิวลังเลอยู่พักหนึ่งก่อนจะพูดขึ้น โอเค ถ้าอย่างนั้นนายรอฉันอยู่ใต้ตึกนะ อันที่จริงชุยหังก็แอบดีใจที่ในเวลาแบบนี้สามารถหาเพื่อนแบบนี้ได้ ไม่ถามเหตุผลอะไรทั้งๆที่สภาพอากาศแบบนี้ก็ยังยอมมาเดินเล่นรอบมหาวิทยาลัยเป็นเพื่อนเขาเหมือนคนโง่ ไม่นานโชย่าอี้ชิวก็มาถึงเมื่อเห็นชุยหังที่ยืนอยู่หน้าประตู ทั้งตัวเปียกชุ่มไปหมดแล้วจึงถามขึ้น เมื่อกี้นายไปอาบฝักบัวมา อาบฝักบัว ชุยหังงงงวยนิดหน่อย ใช่สิอาบฝักบัวในสภาพอากาศแบบนี้ประหยัดน้ำด้วยดีจะตาย ชยาอี้ชิวพูด แถมเขายังพกร่มมาด้วยเท้าก็สวมรองเท้าแตะ ไปเถอะออกไปเดินสักหน่อย ชุยหังพูดชยาอี้ชิวพูดขึ้น ไปไหน ขอแค่ไม่ใช่ประตูสามจะที่ไหนก็ได้หมด ชุยหังพูด ประตูสามไม่รู้ว่าหลูจื้อจะยังอยู่ตรงนั้นอยู่ไหม ถ้าเกิดบังเอิญเจอเขาเข้าตัวเองคงมีใจคิดอยากตายไปจริงๆแล้ว นายอารมณ์ไม่ดีใช่หรือเปล่า หลังจากเดินมาสักพักชยาอี้ชิวก็รู้สึกได้ว่าชุยหังดูไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ ไม่มีอะไรก็แค่รำคาญใจ ชุยหังพูด ทำไมถึงรำคาญใจยังไงก็คงต้องมีเหตุผลบ้างว่าเป็นเพราะเรื่องอะไรใช่ไหม ชยาอี้ชิวถาม คิดถึงบ้าน ชุยหังให้เหตุผลไปมั่วๆ อันที่จริงผ่านมาหลายวันขนาดนี้ เขาวิดีโอคอลกับที่บ้านยังไม่มากเท่าที่ติดต่อหลิวเฮ่อเลย แม้ว่าหลิวเฮ่อจะไม่ค่อยตอบอีกทั้งที่บ้านก็ไม่สนใจเลยด้วยว่าเป็นเวลาไหน ต่างก็สามารถพูดคุยกับเขาขึ้นมาได้อย่างสนุกสนาน ระยะทางห่างไกลหลายพันลี้คนที่บ้านกลับส่งความห่วงใยจากที่ห่างไกลมาจนถึงข้างกายเขา เมื่อคิดถึงคนที่บ้านวินาทีนั้นเขาก็รู้สึกว่าก็แค่อกหักไม่ใช่หรอไม่ได้จะตายสักหน่อยแล้วทำไมจะข้ามผ่านมันไปไม่ได้ล่ะ ก็แค่ผู้ชายคนเดียวเองไม่ใช่อะไรใหญ่โตสักหน่อยขนาดความอยากของร่างกายยังควบคุมไม่ได้แถมยังมาโกหกหลอกลวงอีกถ้าอย่างนั้นก็ให้เขาไสหัวไปซะเถอะ นายเพิ่งจะเคยจากบ้านมาไกลขนาดนี้ครั้งแรกเลยหรือเปล่าชยาอี้ชิวถาม ชุยหังพูดใช่สิเมื่อก่อนตอนมต้นมปลายก็ไม่เคยออกนอกเขตเมืองของพวกเราเลยด้วยซ้ำฉันก็คิดว่าพอเข้ามหาลัยก็อยากห่างจากบ้านออกไปไกลหน่อยออกมาเจอโลกภายนอกบ้างแต่ก็คิดไม่ถึงว่าจะได้มาไกลขนาดนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ค่อยๆชินไปเองอีกอย่างก็ไม่ใช่ว่านายจะไม่กลับไปอีกแล้วสักหน่อย ตอนที่สี่สิบเก้าหึงหรอ อืมปิดเทอมฤดูหนาวก็ได้กลับแล้วชุยหังพูด ใช่ไงกลับมาอีกทีนายก็แก่ขึ้นอีกปีแล้วชยาอี้ชิวพูดอย่างมีอารมณ์ขันเพื่อปรับบรรยากาศ พูดอย่างกับว่าฉันแก่แล้วนายไม่แก่เลยนะนายยิ่งอยู่ยิ่งหนุ่มหรือไงชุยหังหัวเราะแล้ว อันที่จริงชยาอี้ชิวมองออกแล้วว่าชุยหังยังมีเรื่องอื่นอีกเพียงแต่เขาไม่อยากจะยอมรับมัน แน่นอนว่าตนย่อมไม่พูดถึงมันอยู่แล้ว พวกเขาเดินมาถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วชยาอี้ชิวพูดขึ้นนายรอฉันแป๊บหนึ่งนะ จากนั้นเขาก็พุ่งเข้าไปด้านในทันที สักพักเขาก็หอบถุงของกินออกมา ให้ในเมื่ออากาศแบบนี้จะไปไหนก็ไม่ได้อยู่แล้วเอากลับไปกินเถอะเขายื่นมันให้ชุยหัง ทำอะไรนายเห็นฉันเป็นหมูเอาไว้เลี้ยงหรือไง อีกอย่างฉันเป็นคนเรียกนายออกมาของที่อยากกินควรจะเป็นฉันเลี้ยงนายสิชุยหังพูด เชยาอี้ชิวตอบกลับไม่เป็นไรนายยังมีโอกาสเลี้ยงฉันทีหลังได้อันนี้ถือว่าฉันลงทุนก่อนล่วงหน้า ชุยหังยิ้มยิ้มพลางพูดโอเคถือว่านายแน่มาก เอาล่ะตอนนี้อากาศเย็นมากรีบกลับไปก่อนดีกว่าไม่อยากนั้นเกิดเป็นหวัดขึ้นมาพรุ่งนี้จะฝึกทหารไม่ได้เอานะ ชุยหังฟังแล้วพูดตอบไม่ต้องฝึกก็ดีออกจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเหมือนหมาทุกวัน นายไม่เข้าร่วมฝึกทหารแล้วจะถูกเลือกเข้ากองขบวนวันสุดท้ายได้ยังไง กองขบวนอะไร ชุยหังถาม ชยาอี้ชิวพูด นายโง่จริงหรือแกล้งโง่กันแน่ การฝึกทหารวันสุดท้ายจะมีการเดินขบวนพาเหรดกองทหาร คนที่ถูกคัดเลือกให้เข้าร่วมในกองขบวนจะได้คะแนนบวกเพิ่ม จริงหรือเล่นเนี่ย ชุยหังพูดอย่างไม่อยากจะเชื่อสักเท่าไหร่ ชยาอี้ชิวพูด พี่ครับ นายเข้าเรียนมหาลัยแล้วแต่ทำไมไม่รู้อะไรเลยสักอย่าง ฉันก็ต้องไม่รู้สิฉันไม่เคยเข้ามหาลัยมาก่อนสักหน่อยนี่ก็เป็นครั้งแรกของฉันเถอะโอเค พูดอย่างกับฉันไม่ใช่ครั้งแรกเลยนะ อย่าพูดซะดูเศร้าขนาดนั้นสิฉันไม่ได้ข่มเหงนายนะชยาอี้ชิวพูด นายนี่มันสกปรกจริงๆเลย ชุยหังพูด ในสมองนายมันไม่บริสุทธิ์ถึงได้ฟังอะไรก็ดึงไปในทางความหมายที่ไม่บริสุทธิ์ไปหมด ชุยหังหน้าแดงขึ้นมาและไม่ได้โต้เถียงอะไรต่อ อันที่จริงในสถานการณ์แบบนี้ควรจะมีใครสักคนคอยอยู่เคียงข้างเขา พูดคุยเป็นเพื่อนเขาแบบนี้เขาถึงจะลืมเรื่องที่ตัวเองกลับมาโสดอีกครั้งไปได้ แต่ว่าเขาก็ไม่ควรที่จะรั้งชยาอี้ชิวไว้และไม่ยอมให้เขาไป เขาก็พูดแล้วว่าอากาศเย็นอยากกลับไปนอนเล่นที่ห้อง หลังจากส่งชยาอี้ชิวกลับไปชุยหังก็ปฏิเสธที่จะรับร่มของเขาไว้ แล้วก็ไม่ได้ให้เขาตามมาส่งตนที่หอพักด้วย เขาเดินอยู่ตัวคนเดียวท่ามกลางสายฝนที่ตอนนี้ซาลงไปมากแล้ว ชุยหัง เสียงหนึ่งดังสะท้อนขึ้นจากทางด้านหลัง ชุยหังตะลึงงัน จากนั้นก็รู้สึกได้ว่าหัวใจกำลังเต้นแรง ดูเหมือนจะฟังออกว่าเสียงนั้นเป็นของใครแล้ว เขายืนตัวแข็งทื่ออยู่ตรงนั้นก่อนจะค่อยๆหันหน้าไปทางต้นเสียงแล้วก็เห็นหลูจื้อที่ยืนยิ้มจนเห็นฟันขาวๆแทบทุกซี่เดินตรงมาทางเขา ไม่ใช่กลับหอไปแล้วหรอแล้วทำไมเดินถือถุงของกินกลับมาล่ะใครซื้อให้นายหรอแฟนหนุ่ม หลูจื้อพูดหยอกล้อเขา ชุยหังพูดตอบแฟนหนุ่มมาจากไหนขโมยมาสิ แล้วเมื่อกี้นี้ไม่ใช่หรอหลูจื้อพูด ชุยหังไม่รู้ว่าจะโต้กลับยังไงจึงตอบกลับไปหนึ่งประโยคทำไมหรอครับครูฝึกหึงผมหรอ หลังจากพูดจบขนาดตัวเขาเองก็ยังต้องมึนไปเลยจากนั้นก็รู้สึกว่าในหัวสมองของเขามีเสียงวิ่งดังขึ้นมาโม้จนลิงหลับจากนั้นเขาก็รู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองมาอยู่ในที่ที่ตัวเองไม่ควรจะอยู่ เมื่อกี้นายว่ายังไงนะหลูจื้อถามด้วยน้ำเสียงประหลาดใจ ชุยหังครุ่นคิดพลางพูดขึ้นผมไม่ได้พูดอะไรเลยนะครูฝึกอยากกินอะไรครับ เก็บไว้กินเองเถอะพอแล้วฉันไม่ใช่ผีสักหน่อยถึงได้ทำให้นายตกใจจนกลายเป็นแบบนี้ รีบกลับไปได้แล้ว ชุยหังไม่ได้หยุดอยู่ต่อหรือรอช้ารีบแยกตัวออกมาทันที หลูจื้อที่อยู่ข้างหลังเขาก็ไม่ได้หันหลังกลับไปมองเลยคำพูดของชุยหังเมื่อครู่นี้ทำเอาเขาถึงกับตะลึงไปเลยจริงๆเต้นที่ราคาแสนถูก หลังจากกลับถึงหอพักชุยหังก็ไม่ได้นั่งกินขนมอยู่คนเดียวแต่แบ่งของกินให้กับทุกๆคนอ จากนั้นเขาก็ขึ้นไปนอนบนเตียงพลางเลื่อนดูข้อความที่หลิวเฮ่อส่งมาให้ทีละข้อความ จากนั้นก็กดลบมันทิ้งทีละข้อความ กดเข้ามาดูในอัลบั้มภาพของตัวเองข้างในนั้นมีภาพที่ตัวเองกับหลิวเฮ่อพึ่งจะเริ่มรู้จักกันเขาส่งรูปมาให้ชุยหังแล้วยังมีรูปภาพที่ถ่ายตอนที่พวกเขาออกไปข้างนอกด้วยกันสองคนด้วย แต่ว่าตอนนี้พอมองดูรูปภาพรอยยิ้มของหลิวเฮ่อแล้วมันช่างเป็นอะไรที่ขัดลูกหูลูกตามาก เขาตัดสินใจอย่างแน่วแน่ก่อนจะเอาทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับหลิวเฮ่อกดลบทิ้งทั้งหมดจนสะอาดหมดจด ทันใดนั้นโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้นมาและเป็นหมายเลขที่ไม่รู้จักชุยหังลังเลนิดหน่อยก่อนจะกดรับมัน ชุยหังนายฟังฉันอธิบายก่อนนะคนคนนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับฉันเลยจริงๆนะมันเป็นเสียงของหลิวเฮ่อ ชุยหังไม่ได้พูดอะไรและไม่ได้กดวางสายโทรศัพท์ด้วย ที่ไม่พูดเพราะเขาไม่รู้ว่าจะพูดอะไรที่ไม่กดตัดสายเพราะเขาอยากจะฟังว่าเขาคนนั้นจะอธิบายกับตนว่ายังไงเขาจะสามารถเลวทรามได้ถึงขั้นไหนตนถึงจะสามารถตัดใจทิ้งได้ ผลปรากฏว่าหลิวเฮ่อพูดวกไปวนมาจนสุดท้ายก็จบที่ประโยคนั้นที่ว่าคนคนนั้นเป็นลูกชายของเพื่อนร่วมงาน อืมฉันรู้แล้วชุยหังทนฟังอยู่นานจนเริ่มรู้สึกรำคาญใจแล้วจึงพูดอย่างตรงไปตรงมากลับไปประโยคหนึ่ง นายอย่าโกรธเลยนะหรือไม่อย่างนั้นฉันจะยื่นคำร้องกับบริษัทให้ย้ายฉันไปอยู่ทางนั้นด้วยดีไหมหลิวเฮ่อพูด วินาทีนั้นชุยหังแอบใจเต้นขึ้นมาหน่อยๆคนคนนั้นอายุเท่าไหร่แล้วจู่ๆชุยหังก็ถามขึ้น เพิ่งจะสิบเก้าฉันไม่ได้โกหกนายจริงๆนะหลิวเฮ่อพูด เพื่อนร่วมงานอายุเท่าไหร่ชุยหังถาม สี่สิบกว่าแล้วทำไมหรอ ชุยหังพูดต่อไม่ทำไมถามเฉยๆฉันจำได้ว่านายเคยบอกฉันว่าทั้งบริษัทของนายดูเหมือนจะมีแต่คนหนุ่มสาวใช่ไหม หลิวเฮ่อแสดงท่าทางลังเลอย่างเห็นได้ชัดก่อนจะพูดขึ้นก็นี่เป็นเพื่อนที่ย้ายมาใหม่พวกเราก็ควรจะช่วยดูแลสักหน่อยไม่ใช่หรอ ถ้าอย่างนั้นนายก็ดูแลต่อไปเถอะแล้วนายก็ไม่ต้องมารอคอยจัดการอยู่ที่นั่นต่อไปเถอะมันดีแล้วล่ะชุยหังพูด วินาทีนี้เองที่ในสายมีเสียงหนึ่งดังสะท้อนขึ้นมาเหล่ากงหนึ่งโทรหาใครหรอ ตอนนี้เองชุยหังแทบอยากจะกดตัดสายทิ้งในทันทีเหล่ากง เหอะเหอะลูกชายของเพื่อนร่วมงานอายุสิบเก้าเรียกเขาว่าเหล่ากง คำหลอกลวงพวกนี้มันช่างน่าขำสิ้นดี เมื่อครู่นี้ตัวเองยังแอบมีใจเต้นเพียงเพราะคำพูดพวกนั้นของเขา หัวใจของตัวเองมันเต้นแรงมันราคาถูกขนาดนั้นเลยหอรออ เขาไม่ได้ลังเลอะไรอีกต่อไปและกดตัดสายในทันทีแล้วกดปิดเครื่องไปเลย เหลาอู่ใครหรอ ถังเฉิงที่อยู่เตียงด้านล่างเหมือนจะฟังออกว่ามีบางอย่างผิดปกติไป ชุยหังรีบจัดการกับความคิดของตัวเองอย่างเร็วไวแล้วพูดตอบไม่มีอะไรเป็นเพื่อนร่วมห้องสมัยก่อนอยากจะมาเที่ยวที่นี่สักสองสามวัน อยากจะมาเที่ยวที่นี่สองสามวันในช่วงนี้เนี่ยนะบ้าหรือเปล่าถังเฉิงบ่นพึมพำ เขาสอบไม่ติดแล้วได้ยินว่าฉันมาอยู่ที่นี่ดูเหมือนเขาจะอยู่ห่างจากที่นี่ไม่มากเลยอยากจะมาหาฉันแต่ฉันบอกเขาไปแล้วนะว่าไม่มีเวลาเขาก็ยังไม่เชื่อชุยหังอธิบาย ตอนที่เขากำลังพูดโกหกภายในใจก็รู้สึกลำบากใจเพราะกำลังคิดอยู่ว่าเมื่อครู่นี้ทำไมตัวเองถึงไม่ด่าหลิวเฮ่อออกไปตรงๆเลยว่าต่อจากนี้ให้เขาไสหัวไปซะไปยิ่งไกลยิ่งดีแต่ว่าปากเขายังคงพูดมันออกมาอย่างดีเลิศ คนแบบนี้ส่วนใหญ่สมองมักจะมีปัญหานายไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกเดี๋ยวเขาก็คงหยุดไปเองถังเฉิงพูด อืมฉันก็รู้สึกว่าเขามักจะคิดว่าชีวิตของคนอื่นเป็นเหมือนกันกับเขาถ้าเขาว่างคนอื่นๆก็ต้องว่างเหมือนกัน ชุยหังก็ไม่รู้ว่าไปขุดเอาคำพูดพวกนี้มาจากไหน ฝนข้างนอกหยุดตกแล้วแต่ความรู้สึกของชุยหังเหมือนจะยิ่งจมลงไปในก้นเหวลึกแล้ว ตอนที่ห้าสิบเอ็ดเล่ห์เหลี่ยมของหลู่จื้อ เมื่อคืนวานฝนตกตลอดทั้งคืนคิดไม่ถึงว่าเช้าวันรุ่งคืนบนพื้นกลับแห้งสนิทดูเหมือนว่าเจ้าเตาไฟอันนี้ช่างสมคำร่ำลือจริงๆชุยหังสวมเสื้อผ้าเสร็จแล้วจากนั้นก็จัดการพับผ้าห่มให้เรียบร้อยอย่างยากลำบากรอยพับที่หลู่จื้อพับไว้เมื่อวานนี้ยังอยู่ดังนั้นจึงนับว่าค่อนข้างราบรื่นทีเดียว เพียงแต่ว่าพอทำเสร็จแล้วมันดูไม่ค่อยเหมือนก้อนเต้าหู้เหมือนเต้าหู้ทอดมากกว่า แต่เขารู้สึกว่านี่นับว่าสุดความสามารถของเขาแล้วไม่มีทางที่จะดีไปกว่านี้ได้อีกแล้ว เมื่อไปถึงสนามกีฬาเหล่าบรรดาครูฝึกทั้งหลายก็ยืนรออยู่ตรงนั้นด้วยหน้าตาสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ชุยหังตั้งใจที่จะหลบจากสายตาของหลู่จื้อโดยแสร้งทำเป็นมองไม่เห็นเขา หลู่จื้อก็เหมือนจะรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างแล้วช่วงเริ่มต้นก็ดูเหมือนจะไม่ได้สนใจอะไรเขาแต่ว่าต่อมาเขายิ่งรู้สึกว่ามันไม่ค่อยปกติแล้ว เจ้าเด็กนี่เป็นบ้าอะไรไปอีกเนี่ยตนเองก็เหมือนไม่ได้ไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจสักหน่อย ตอนยืนระเบียบทหารชุยหางแทบอยากจะหลับตาลงเพราะแสงแดดในวันนี้รุนแรงมากเสียยิ่งกว่าเมื่อก่อนอีก ตอนแรกเขาไม่ได้สนใจหลู่จื้อหลู่จื้อก็ไม่ได้มาก่อกวนเขาแบบนี้นับว่ายังดีรู้สึกสงบที่สุดแต่ทว่าครึ่งชั่วโมงต่อมาชุยหังก็สังเกตเห็นอย่างประหลาดใจว่าหลู่จื้อเริ่มจะกลับมาแวบไปแวบมาอยู่ตรงหน้าเขาใหม่อีกครั้งแล้วครั้งนี้ไม่ใช่แค่การหยอกล้อด้วยคำพูดและการสัมผัสมือเท้าแล้วแต่เป็นการทำโทษทางร่างกายเลยต่างหาก การยืนท่าระเบียบของชุยหังนับว่าพัฒนาขึ้นมาก อย่าขยับนะ อย่าขยับเด็ดขาด เขาพูดจากนั้นก็โน้มตัวลงต่ำ ชุยหังไม่รู้ว่าเขาอยากจะทำอะไร แต่รู้สึกว่าจู่ๆเอวของตัวเองก็ถูกรัดแน่นขึ้นจากนั้นสองเท้าของเขาก็ลอยขึ้นแล้ว บอกแล้วไงว่าอย่าขยับไม่ได้ยินหรอ หลูจื้อพูดตักเตือนชุยหังที่คิดอยากจะดิ้นรนต่อสู้อย่างเอาจริงเอาจัง ชุยหังแอบคิดในใจหัวไหล่ของนายมันอยู่ตรงหน้าท้องของฉันแล้วเนี่ย ฉันจะขยับจัดท่าสักหน่อยไม่ได้เลยหอรออ แต่ว่าสุดท้ายเขาก็อดกลั้นเอาไว้ ใครจะกล้าลอยหน้าลอยตาภายใต้ชายคาที่ต่ำต้อยกันเล่า เพื่อนทั้งห้องได้แต่ยืนมองหลูจื้ออยกตัวชุยหังแบกไว้บนบ่า แถมชุยหังยังไม่ขยับเลยสักนิดจริงๆเหมือนกับหุ่นขี้ผึ้งที่รักษาท่าทีให้แข็งตรงอยู่อย่างนั้น เดิมชุยหังคิดว่าเขาคงจะแค่แบกตัวเองออกไปวางไว้ด้านหน้ากองขบวนแถวเท่านั้น แล้วให้ทุกคนดูเขาอย่างไม่มีทางเลือก คิดไม่ถึงว่าเขาจะแบกชุยหังเดินไปทางห้องอื่นๆเสียอย่างนั้น ดูทหารคนนี้ในแถวของพวกเราสิเป็นยังไง หลูจื้อเดินไปด้วยพลางหันไปพูดกับครูฝึกประจำแถวนั้นๆด้วย พวกเขาเรียกห้องที่ตัวเองประจำการดูแลอยู่ว่าแถว แล้วทั่วทั้งคณะของพวกเขาทุกห้องเรียนรวมกันจะเรียกว่ากองทัพ ครูฝึกคนนั้นที่กำลังชี้แนะท่ายืนระเบียบให้คนอื่นอยู่ พอเห็นหลูจื้อเดินไปหาแน่นอนกว่าต้องรีบเข้ามาต้อนรับทันที หลูจื้อวางตัวชุยหังลงบนพื้นและยังคงคำเดิมคือ อย่าขยับ ชุยหังแอบคิดในใจว่านายให้ฉันหันหลังให้คนอื่นก็ได้ นี่ให้ฉันหันหน้าใส่คนอื่นๆแบบนี้นี่มันเรื่องอะไรกัน ต้องยืนจ้องตาเล็กตาใหญ่กับเหล่าคนแปลกหน้าแบบนี้ มันเป็นอะไรที่อึดอัดที่สุด หลังจากที่หลูจื้อวางชุยหังลงเขาก็หันไปพูดกับครูฝึกของห้องนั้นว่า เป็นไงบ้างยืนท่าระเบียบคนนี้มีพอจะสู้กับนายเมื่อตอนแรกเริ่มได้ไหม มีแล้วมีแล้ว ครูฝึกคนนั้นก็เดินวนดูรอบตัวชุยหังรอบหนึ่งก่อนจะพูดขึ้น ชุยหังแอบคิดในใจว่านี่พวกนายเอาฉันไปเป็นตัวอย่างแล้วหอรออ ไม่ทันรอให้เขาคิดเสร็จหลูจื้อก็แบกเขาขึ้นอีกครั้ง จากนั้นก็เดินอุ้มเขาไป แสดงต่อหน้าแถวห้องอื่นๆด้วย ชุยหังถึงกับเหงื่อไหลทะลักออกมา หลูจื้อได้ถือว่านายแน่มากนับว่าฉันอยู่ในกำมือนายแล้วเล่ห์เหลี่ยมนี้ของนายโผล่ออกมาไม่ขาดสายเลยจริงๆ แต่ที่น่าโกรธที่สุดคือตอนที่เดินไปถึงหน้าคณะการจัดการทางทะเลทั้งสองห้องนั้น เพราะข้างในห้องพวกนั้นมีบางส่วนที่เป็นผู้หญิง พวกเขามองมาที่ชุยหังแล้วก็อยากหัวเราะ พอชุยหังเห็นพวกเขาหัวเราะตนก็เหมือนจะทนไม่ไหว แต่ก็ทำได้แค่อดทนอดกลั้นไว้ให้ถึงที่สุด ในใจเขาตอนนี้กำลังร้องโวยวายหลูจื้อถ้านายเป็นพวกเบี่ยงเบนเมื่อไหร่นะ ฉันจะต้องทำให้นายตกหลุมรักฉัน แล้วก็ทำให้นายไม่มีทางเอื้อมถึงฉันคอยดู